Hello สบายดีสวัสดีค่ะมาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้เนาะสาววอนและทีมงานเสือร้องไห้จะพาพวกเราทุกคนไปที่เมืองจีนอยู่กวางโจวนั่นเองทุกคนไปโรงงานผลิตเอ่อมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรนั่นเองเนาะอ่ะนั่นแหละสาววอนก็อยากให้ทุกคนเข้าไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นจะผลิตแนวใดมีโรงงานแนวใดเนาะที่สำคัญคืออ่ามีวินักวิทยากรเป็นคนไทยที่เป็นไกด์เป็นพาทัวร์ในโรงงานให้อ่าพวกเราทุกคนได้รู้ได้เห็นได้เบิ่งเป็นทัศนศึกษาเนาะทุกคนสาวอนก็ขอให้ทุกคนอ่าเข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันกับสาวอนเลยเนาะสาวอนก็ต้องขออนุญาตเนาะเจ้าของช่องเนาะอ่าเสือร้องไห้หรือว่า Tiger Cry Channel ที่สาวอนเอาคลิปมา reaction แบบนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสาวอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆ หรือว่าไปกดติดตามช่องของเพิ่นได้เลยเนาะทุกคน อ่ะนำสาวอนมาเลย let's go
ทัศนศึกษาโรงงานมอเตอร์ไซค์ที่กวางโจวครับทำเรื่องขอโรงงานที่เมืองไทยก็ยากอยู่แล้ว การมาเมืองจีนนี่ยากจริงต้องขอบคุณทีมงานซอนเทสนะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับช่วยโอ้โหประสานงานได้เยอะมากจนเราได้มาที่เมืองจีน
แล้วเขาบอกว่าที่นี่มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจในการผลิตมอเตอร์ไซค์ด้วย
เราอยู่ที่ไหนเมืองอะไรนะ
อ่าเราตอนนี้เราอยู่ที่เชียงเหมินครับ
อะไรอะไรนะ
เชียงเหมินเชียงเหมิน
มันมันเอาเมืองเล็กด้วย เอากวางโจวก็ได้คนไทยจะได้เข้าใจง่ายหน่อย
แล้วเราอยู่เมืองอะไรฮะ
กวางโจวครับ
โอ้แล้วมาทำอะไรฮะ
คือคือพี่ส่งมาแล้วผมแล้วผมจะเล่นยังไง
เราอยู่เมืองอะไรฮะ
กวางโจวครับ
โอ้แล้วมาดูอะไรฮะ
โกจางมอเตอร์ไซค์
vision ผู้บริหารดีขนาดนี้เราไปดู vision ด้านในเขาไหม
ครับผม
ว่าเขาผลิตยังไงดีไหมนวัตกรรมเขาไปถึงไหนแล้วอยากรู้จังใหญ่มากที่นี่ใหญ่จริง
What is this area for? It's like a canteen?
Yes, yes, canteen, yes.
หมูเห็นประตูป่ะฮะทุกคนนี่คือประตูเข้าห้อง canteen เขาเหรอคุณอะไรอ่ะ
อ่ะ อันนี้คือโซนที่สองครับ
ครับ มีช้างด้วยครับ
ตื่นเต้นแล้วยังไม่เห็นโรงงานเลย ยังไม่เห็นโรงงานเลยตื่นเต้นเลยเฮ้ยมึงเคยดูโหดมานาน
โอ้โหการตกแต่ง
หิน หิน หินจ๋อม
It's for for the staff to break นะ
Yes, yes, yes. Yeah, this was designed twenty years ago.
twenty years ago.
Yes, was designed.
เป็นที่ที่ให้พนักงานเขาพักนะครับ So this is the gate to the factory นะ
Uh, you see the see the door is like a magical. It's magical door. It is like a door when you enter inside, you can see the future.
โอ้
Yes.
แต่ก่อนที่เราจะตื่นเต้นกับสิ่งที่อยู่ใต้เท้าเรานะครับ ขอแนะนำพิธีกรภาคสนามชายของเรานะครับ ไกด์ของเราในวันนี้คุณท็อปครับ เชิญครับ
ท็อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่อยู่ในเท้าเราเนี่ยอะไรครับ
เป็นผ้าสักหลาดครับพี่ๆจะเอาไว้ทำการดักฝุ่นที่อยู่บริเวณใต้รองเท้าของพี่ๆทุกคนเลยครับผม จะเป็นเหมือนขั้นแรกของการเช็ดทำความสะอาดฝุ่นก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมาเหยียบตรงนี้เพื่อเหมือนอ่าเป็นการซับรองเท้าที่เปียก แล้วก็เหยียบผ้าอีกทีหนึ่งเพื่อทำความสะอาดขั้นสุดท้าย ประตูตรงนี้ครับเดี๋ยวเวลาเข้าครับจะมีผู้ที่รับผิดชอบครับเขาจะสแกนหน้าเพื่อที่ประตูจะเปิดอัตโนมัติครับ
ว้าว
นี่ครับประตูก็จะเปิด
โอ้
โอ้
ทุกคน Amazing
จะมีแสงสีฟ้า
โอ้
ว้าว
คือผมไม่ตื่นเต้นกับประตูตอนนี้ผมตื่นเต้นกับไซส์โรงงานโอ้โหใหญ่แบบโอ้โห
โอ้โฮ
สวัสดีครับ
ว้าว
ใหญ่มาก
โอ้ลีครับ
เฮ้ยอันนี้มันเหมือนในหนังแบบหนังฮอลลีวูดที่มันแบบ
โอ้โฮ
เป็น ฉากสร้างยานอวกาศอะไรเงี้ย
ขอโทษนะตอนประตูเปิดมาผมเชื่อฝั่งนี้สตาฟปล่อยคิวไว้ทุกคนแม่งเดินแบบเอ็กต้าคุณเข้าใจป่ะแต่เขาทำงานจริงๆอยู่
ใช่
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆทุกคนนะครับชมโรงงานของเราตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยในการผลิตชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับก่อนที่จะประกอบมาเป็นรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน ตรงนี้ที่พี่ๆเห็นข้างหน้าครับจะเป็นฝ่าย
อื้อฮือ
assembly line ครับผมก็คือเป็นการประกอบรถหลังจากที่เรามีการผลิตชิ้นส่วนทั้งหมดเลยนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการนำชิ้นส่วนแต่ละ
โอ้โฮ
part ทุกๆอย่างครับมาประจำที่สถานีแต่ละจุดของการประกอบ
โอ้โฮ
ว่าง่ายๆคืออันนี้มันเหมือนเป็นท้ายของลายประกอบ
ใช่ ใช่ครับถูกต้องครับเป็น
เดี๋ยวจุดแรกจะไปตรงไหนกันครับ
กระบวนการพ่นสีก่อนดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวกระบวนการพ่นสีเนี่ยจะให้ดูเทคโนโลยีของที่นี่ครับผมว่าเขาทำยังไงเพราะว่าที่นี่ครับไม่ใช้คนเลยในการพ่นสีเราใช้
อือฮึ
robot ในการทำ
อืม
เราเดินไปทางไหนครับ
อ๋อเดี๋ยวเรานั่งรถกอล์ฟเข้าไปครับผมอยู่ทางด้านในสุดเลยครับผม
โรงงานใหญ่ขนาดนี้ปกติแล้วพนักงานเขาเดินไปตามแผนกต่างๆกันยังไงครับ
แต่ละคนจะประจำ station อยู่แล้วจะไม่ได้เดินไกลขนาดนั้นครับเวลาเขาเดินทางเนี่ยเขาจะมีเหมือนอ่าเป็นรถโฟล์คลิฟต์อะไรอย่างนี้ด้วยครับแล้วก็มีรถกอล์ฟบ้างบางทีในการใช้แต่ละ station
เหมือนอัน
โอ้โฮ
feel เหมือนเที่ยวสวนสนุกเหมือนกันนะฮะแบบจะมีรถเลื่อน
รถกอล์ฟอันเนี้ยคือมีปกติเลยใช่ไหมครับของ
<chuckles>
ใช่ครับมีให้สำหรับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมเราก็จะมีการพาทัวร์ประมาณนี้ครับอย่างเช่น
โรงงาน
ว้าว
คนที่จะมา visit โรงงานมาดูผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีการจัดตรงนี้ให้ครับ
คนงานนะครับจำนวนเท่าไหร่ครับ
จริงๆโรงงานที่นี่ครับมีประมาณ สามพัน คนนะครับผมแต่ว่าเราแยกเป็นแผนกก็จะมีเป็นช่างเทคนิค
โอ้
engineer เนี่ยจะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยท่านแต่ว่าเราแบ่งเป็นสองกะครับ
ก็คือกะละเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย
ใช่ครับเรามีแบ่งกะ
ส่วนที่เหลือล่ะครับ
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพนักงานประกอบเนี่ยครับพนักงานที่อยู่ในฝ่ายโลจิสติกหรือฝ่ายที่เขาแบบคอยดู
โอ้โฮ
warehouse อะไรครับเราจะมีแยกแผนกกันไป
อันนี้คือทุกลายผลิตผลิตที่นี่หมดเลย
ใช่ครับรถทุกโมเดลเราจะผลิตที่ไลน์ที่นี่หมดเลยครับ
เห็นว่าที่นี่เนี่ยมีระบบประกอบ auto เยอะมากๆที่ใช้ bot ทำถูกไหมฮะ
ใช่ครับเราใช้ robot ในการทำงานนะครับแทนคนค่อนข้างเยอะแล้วก็หลายแผนกเหมือนกันครับซึ่งตรงนี้เองทำให้เราสามารถลดจำนวนคนลงไปได้
โอ้โฮ
อย่างหนึ่งที่ผมสนใจคือสมมุติเวลาเราไปโรงงานยี่ห้อ A แต่เวลาดูเครื่องจักรเนี่ยอาจจะเป็นยี่ห้อแบบ เอ็กซ์ วาย แซด แต่ของที่นี่เนี่ยเห็นว่าเครื่องจักรก็เป็นของยี่ห้อ Zontes เหมือนกัน
เครื่องจักรที่เราทำเนี่ยเราเป็นการไปออกแบบเองเพื่อให้เข้ากับการทำงานของที่นี่ครับผมมันก็เลยเหมือนเป็นการเข้าไปทำกับซัพพลายเออร์ด้วย
อืม
อ๋อ
นะครับผมในภายใต้แบรนด์ของเรา Zontes ครับ
อันนี้ถึงแล้วใช่ไหมครับ
อ่าครับผมเดี๋ยว station แรกที่จะพาพี่ๆมาดูก็คือจะเป็นฝ่ายพ่นสีหรือแผนก painting ครับผม
ทำไมต้องขึ้นลิฟต์เหมือนแบบเป็นไซต์ก่อสร้างด้วย
อันนี้เราทำมาเพื่อให้สะดวกในการขนของขนถ่ายพวกสีคือเราจะมีสีที่ค่อนข้างมีน้ำหนักเราจะใช้ตรงนี้เข้ามาช่วยดีกว่าเรายกขึ้น
สองเหรอครับ
อืม
บันไดครับเป็นการ save พลังงานของพนักงานด้วยครับตอนแรกเริ่มเนี่ยเรามีการพ่นสีในแนวตั้งซึ่ง
ครับ
มันมีปัญหาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเวลาเราพ่นสีแล้วมันจะเกิดหยดสีบริเวณปลายงานเราก็เลยมีการพัฒนาออกแบบให้ได้เป็น jig อย่างที่พี่ๆเห็นข้างในครับจะเป็นในแนวนอนแนวนอนแล้วก็มีการหมุน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อให้สีเวลาเราพ่นนะครับมันไม่เกิด
อ่า
อื้อฮือโอ
การย้อยลงตรงปลายมันจะหมุนตลอดเว้ลา นั่นหมายความว่าน้ำสีครับจะกระจายเท่ากันแบบสม่ำเสมอแล้วก็จะสังเกตว่าเห็นแขนคนข้างบนนะครับผมอันเนี้ยเป็นการพ่นสีโดยการใช้ robot robot เวลาพ่นสีครับเขาจะถูกเขียนโปรแกรมโดยทางช่างเทคนิค
โรบอตเนาะทุกคน บ่ได้ใช้คนเนาะ โรบอต เป็นผู้ทาสี พ่นสีเนาะ
engineer ครับเขาจะมีกำหนดเลยครับว่าฉีดประมาณปริมาณเท่าไหร่
อ๋อ
เวลาเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเราจะได้สีครบทุกด้าน
แต่ว่าก็มีคนเป็นคนควบคุม
สามร้อยหกสิบ องศาครับในการพ่นสีครับที่เนี่ยเรามีความพิเศษอย่างหนึ่งโดยปกติการพ่นสีอุตสาหกรรมมอเตอร์ไซค์ที่ทางในประเทศจีนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสาม layer ก็คือพ่นเป็น primer เป็นสีแล้วก็เป็น
อืม
varnish ก็คือเคลือบเงา แต่ที่นี่เรามีสี่ layer ก็คือเราจะพ่น primer ก่อนก็คือรองพื้นสีไปก่อน หลังจากนั้น step ต่อมาเราก็จะพ่นสีสองรอบครับก็คือทำสองรอบเพื่อให้สีมีความสดมีความแน่น
อืม
แล้วก็เราเห็นสีได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเคลือบเงา
เข้าใจแล้ว primer เนี่ยเป็นสีดำซึ่งไม่ใช่ว่าพ่นอันที่หนึ่งอันที่สองพ่นอันที่สองต้องรอมันแห้งก่อน
ใช่ครับเนี่ยครับจะมีห้องรอครับ
แสดงว่ากำแพงอันนี้คือเตาอบป่ะครับ
กำแพงตัวนี้มันเป็นแค่ conveyor ลำเลียงเฉยๆแล้วก็ช่วงที่รอให้งานแห้งในระดับหนึ่งก่อนมันยังไม่ใช่เตาอบครับเพราะว่าเตาอบจะอยู่ station สุดท้าย
อันนี้คือห้องสองแล้ว
ใช่อันนี้คือห้องที่สองครับผมเป็นห้องพ่นสีจะมีทางผสมสีเป็นฝ่าย engineer ที่เขาผสมสีตรงนี้ครับสีตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นสีที่เราหามาในบริเวณเจียงเหมินของเราก็คือเป็นสีที่อยู่ใน local นั่นหมายความว่าเราง่ายในการ develop เราง่ายในการเข้าไปพูดคุยหากเกิดปัญหา
เดี๋ยวที่มาเดินมาดูนัดเมื่อกี้เมืองเขาอะไรนะเมืองพี่เขาเมือง
เจียงเหมินครับ
จังเหมียน
เจียงเหมิน
จังเหมียน
เจียงเมียงเจิน อะไรนะกำลังดูเครื่องจักรเพลินๆเลย
จังเหมียนเมียงเฉินนี่เราอุตส่าห์มาเมืองจีนโรงงานเมืองจีนเราต้องเล่นมุกนี้กันจังเหมียน
เมียงเจิน เมียงใจไมเจียง
อันนี้ก็เป็นห้องที่สามครับเป็นการฉีดสีครั้งที่สองที่ผมแจ้งไปว่าเรามีการเพิ่ม process ตรงนี้เข้ามาเพื่อให้สีมีความชัดแล้วก็ความคมมากยิ่งขึ้นครับเราก็เลยจำเป็นต้องพ่นสองรอบในเวลาเดียวกัน
จากห้องนั้นมาห้องนี้เหมือนใช้เวลาประมาณสักหลายนาทีอยู่
ครับ ใช่ครับประมาณนะครับเพื่อรอให้สีจากห้องที่สองแห้งประมาณหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จะพ่นสีทับอีกทีหนึ่ง
แล้วใน conveyor มีการเป่าลมเลยบ้างไหมครับ
โอ้
ใน conveyor เราไม่ได้มีการเป่าลมครับเป็นแค่ conveyor เพื่อลำเลียง part เข้ามาเฉยๆครับผมให้มันเย็นตัวในสภาวะที่คงที่ห้องสุดท้ายนะครับก็คือเป็นการพ่นเคลือบเงาหรือว่า varnish room นะครับห้องนี้เราจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือตรงข้างบนนะครับเดี๋ยวจะมีตะแกรงเพื่อที่เราจะทำการดูดเศษฝุ่นอะไรที่มันอาจจะติดมาตั้งแต่สาม process แรกดูดเข้าไปข้างบนเพื่อเวลาเราพ่น varnish หรือเคลือบเงาอะครับไม่ให้มันเกิดเม็ดสีเม็ดฝุ่นที่ติดอยู่กับ part ชิ้นงานเราเลยจำเป็นต้องมีการดูดพวกเศษฝุ่นขึ้นข้างบนให้หมด
ห้องนี้มีความประหลาดตรงที่ว่ามีไอ้แขนกลแบบนี้ทั้งหมดสามอันทำไมฮะ
เพราะว่าเราเคลือบสามรอบครับเพื่อให้ชิ้นงานมีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็มีความเงางามมากขึ้นครับคือตรงนี้เองที่เราได้กลิ่นแน่นอนครับว่ามันมีสารพิษสารระเหยแล้วเราอยู่โรงงานที่อยู่ใจกลางเมืองเรามีทั้งห้างเรามีทั้งโรงเรียนเรามีทั้งที่อยู่เนี่ยเรามีการจัดการในระบบของโรงงานครับที่เรียกว่า อาร์ ที โอ ครับหรือที่เรียกว่า Regenerative Thermal Oxidizer นั่นคือเป็นการใช้สารระเหยที่เกิดขึ้นในห้องนี้ครับนำมาหมุนเวียนแล้วเผาเพื่อให้สารระเหยและสารพิษหายออกไปหมด ซึ่งทำได้ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะได้แค่ความร้อนกับน้ำ
โอ้โฮสุดยอด
สะอาดเท่านั้นโดยที่ไม่มีสารพิษติดลงไปเลยเนี่ยครับเลยทำให้เราสามารถตั้งอยู่ในบริเวณที่อยู่ล้อมรอบด้วยที่อยู่อาศัยได้
ส่วนหลายคนถ้าฟังแล้วไม่เชื่อไม่มั่นใจ
อืม
ลองคิดดูว่าตรวจสอบโดยรัฐบาลจีนนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าคุณไม่ได้ผ่านเขาเขาไม่ยอมให้ทำแน่นอน
หลังจากที่เรา paint เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมีขั้นตอนการอบสองขั้นตอนก็คือจะอบ ยู วี เพื่อไล่ความชื้นของตัว part ออกเพื่อให้ชิ้นงานมีความแข็งแรงและสีมีความคงทนมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเราใช้ robot ร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นก็คืองานก็จะถูกส่งไปต่อยัง inspector เพื่อตรวจสอบตรงนี้เองเราการันตีได้เลยว่าไม่มีรอยขีดข่วนอย่างแน่นอนเพราะว่าเราใช้ robot station ถัดไปนะครับผมจะพาไปดูในส่วนของ
อืม
die casting เป็นการหล่ออลูมิเนียมครับคือรูอลูมิเนียมโดยเราจะพาดูตั้งแต่ step แรกก็คือการหลอมอลูมิเนียมให้เป็นน้ำอลูมิเนียมก่อนซึ่งใช้ความร้อนสูง
ว้าว
เดี๋ยวนะฮะ โรงงานเนี้ยหลอมขึ้นมาเอง
โอ้
ใช่ครับทั้งหล่อเองหลอมเองขึ้นรูปเองเครื่องใหญ่เครื่องนี้ครับเป็นเตาหลอมอลูมิเนียมครับผมเราจะมีก้อนอลูมิเนียมนะครับหลอมจนเป็นน้ำอุณหภูมิจะอยู่ประมาณหกร้อยหกสิบองศาเห็นกาแบบนี้ใช่ไหมครับเราจะเอามาลองตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเหมือนหัวที่ปล่อยน้ำอลูมิเนียมออกมาจากเครื่องเราจะมีพนักงานนะครับคอยดูคอยตรวจสอบน้ำอลูมิเนียมตลอดเวลาคอยตักเศษที่เป็นเศษเหมือนคล้ายๆขี้อลูมิเนียมอะครับมันเป็นเหมือนสิ่งเจือปนที่เราต้องควบคุมไม่ให้มันมีเพราะมันจะมีผลต่อออกไซด์ภายในโครงสร้างของตัวอลูมิเนียมเนี้ยครับผมอาจจะ
โอ้โฮโรงงานใหญ่มาก โอ้โฮ โอ้
โอเค
ทำให้เกิดรูพุนหรืออะไรก็ได้
ไอตัว Terminator ที สองพัน สร้างที่นี่ไหมครับ
มาจะเก้าศูนย์เลย
ที่นี่เขาผลิตแต่ที่แปดร้อย
ขอโทษครับผมผมไม่แน่ใจว่าผมเกิดทันหรือเปล่า
โอ้ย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 
ครับ ก็หลังจากที่เขาเทน้ำอลูมิเนียมลงไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเขาจะทำการทำ sampling เก็บไว้อะครับเหมือนไปเก็บตัวอย่างไว้อะครับเราผลิตล็อตไหนผลิตเมื่อไหร่แล้วก็ดูคุณภาพความหนาแน่นของอลูมิเนียมเราจะทำเป็นสองแบบครับผมเก็บเป็นแบบก้อนที่เขาตักไปนะครับผมแล้วก็เก็บเป็นแบบแผ่นเหล็กอลูมิเนียมเพื่อจะเก็บตัวอย่างไว้สำหรับการสอบกลับครับหากว่าชิ้นงานที่เราผลิตมาในล็อตนั้นๆมีปัญหาเราจะได้สามารถสอบกลับแล้วดูคุณภาพอีกทีหนึ่งได้อย่างถูกต้องแม่นยำโดยทั่วไปครับอุตสาหกรรมในจีนที่เราดูได้เนี่ยค่าความหนาแน่นนะครับอยู่ที่ สองจุดห้า กรัมลูกบาศก์เมตรแต่ว่าที่เราวัดได้เนี่ยส่วนใหญ่จะมากกว่า สองจุดหก กรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งถามว่ามันดียังไงนะครับมันดีตรงที่ว่าถ้ายิ่งมีค่าความหนาแน่นที่ดีเวลาเราหล่อออกมาเนี่ยรูที่อยู่ภายในเนื้อของอลูมิเนียมเนี่ยแทบจะไม่มีเลยแทบจะเป็นศูนย์นั่นหมายความว่าเราได้ชิ้นงานที่หนาแน่นเนื้อแน่นแข็งแรงและไม่มีรูพุน
อืม
เฮ้ย อ่ะเบากว่าที่คิด เออ
แล้วอลูมิเนียมพวกนี้ครับเราผลิตชิ้นส่วนของเราอย่างเดียวเลย
ใช่ครับเราผลิตด้วยผลิตภัณฑ์ของเราเองทั้งหมดเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นอลูมิเนียม
อืม
part ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นห้องเสื้อเสื้อสูบฝาสูบ cylinder head หรือแม้แต่ frame ที่ใช้อลูมิเนียมเราทำเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ได้จ้างซัพพลายเออร์แน่นอนหลังจากที่เราหลอมอลูมิเนียมจบเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ที่เราเห็นรถโฟล์คลิฟต์ใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวโฟล์คลิฟต์เขาก็จะเข็นเข้าไปยังเครื่อง
อืม
die casting ก็คือเป็นเครื่องเอาไว้สำหรับหล่ออลูมิเนียมครับนี่อันนี้เป็นตัวอย่างครับเป็นตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตได้ด้วยตัวเองครับผมโดยใช้เครื่องตัวนี้ครับ
อันนี้มันอะไรอ่ะปรินเตอร์เหรอเหมือนปรินเตอร์เลย
อื้อฮือ
อันนี้คือเครื่อง Die Casting Machine นะครับผมซึ่งเครื่องนี้เองนะครับส่วนใหญ่นะครับจะเอาไว้ใช้สำหรับรถยนต์แต่ว่าเรามีการนำมาใช้ในอุตสาหกรรมจักรยานยนต์ของเรานะครับ
โอ้ อืม
อ๋อ
ผมเพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีสำหรับผลิตภัณฑ์มอเตอร์ไซค์ซอนเทสของเรานั่นหมายความว่าเราคือหนึ่งเดียวในโลกเจ้าเดียวในโลกเท่านั้นนะครับที่นำมาใช้ในอุตสาหกรรมจักรยานยนต์ครับ
อืม
คือตะกี้บอกว่าหลอมอลูมิเนียมความร้อนสูงหกร้อยหกสิบองศาตอนเรามาเทตรงนี้มันก็ร้อนหกร้อยหกสิบไหมครับ
โอ้โฮ
ใช่ครับร้อนครับก็คือเรามีการ control อุณหภูมิด้วยระหว่างที่มีการขนส่งมาเตาตัวนั้นจะสามารถ control อุณหภูมิให้ได้หกร้อยหกสิบองศาถ้าหากว่าอุณหภูมิผิดเพี้ยนเนี่ยมันมีผลต่อเนื้อของอลูมิเนียมอย่างแน่นอน
แม่พิมพ์อะไรครับที่เราเอามาขึ้นวัสดุที่มีความร้อนตั้งหกร้อยหกสิบองศา
ส่วนใหญ่แม่พิมพ์ที่เราทำจะเป็นเหล็กกล้าที่ทำมาจากเขาเรียกว่าเป็นสูตรของ Material เอส เค ดี สิบเอ็ด จะทนความร้อนได้มากเครื่องนี้เป็นเครื่องพิเศษที่เรานำเข้ามาจากเยอรมันเครื่องนี้เองอย่างที่บอกครับมีความพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแรงฉีดความเร่งในการฉีดแล้วก็ความดันในการฉีดค่อนข้างสูงมากๆนั่นหมายความว่าเวลาเราฉีดอลูมิเนียมเข้าไปแล้วเนี่ยเนื้อจะแน่นไม่มีรูคุณสมบัติของเครื่องนี้ก็คือเราสามารถฉีดได้ด้วยความเร็ว
อืม อืม
แปดจุดสอง เมตรต่อวินาทีแล้วก็มีความเร่งในการฉีดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ กรัมฟอสซึ่งโดยทั่วไปครับอุตสาหกรรมทั่วไปที่เขาฉีดเนี่ยคือ สิบห้า กรัมฟอส
ฉีดแน่นกว่าปกติหนึ่งเท่าตัว
ใช่ มีความเร่งเพิ่มเท่าตัวเลยแล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องแรงดันในการฉีดของเครื่องอีกครับถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เมกะปาสคาล
โอเคครับอ้าวเมกะปาสคาลลืมไปก่อน
หน่วยเยอะแยะ ไม่รู้เรื่องเลยนะ
เอาเป็นว่า part ของที่นี่ฉีดให้เนื้อของอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆแน่นกว่าปกติประมาณหนึ่งเท่าตัว
แน่นอนเลยครับเราการันตีได้เลยว่าเนื้อข้างในอะครับมันจะไม่มีรูพุนไม่มีโพรงอากาศอย่างแน่นอนถ้าหากว่าเราเอาไปทำการเอ็กซเรย์หรือสแกนอย่างเงี้ยครับคือเครื่องนี้ที่ผมบอกไปแล้วครับว่า
อืม
performance มันก็มีการฉีดที่แรงมากยิ่งขึ้นแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องการอุ่นโมนอุ่นโมนนะครับค่อนข้างใช้เวลานานมากเพราะว่ามันเป็นเหล็กตันใหญ่ๆใช่ไหมครับแม่พิมพ์อะสิ่งที่อุตสาหกรรมส่วนใหญ่จะทำก็คือพยายามทำให้โมนไวที่สุดเพื่อลดเวลาในการผลิตและให้ผลิตงานได้มากยิ่งขึ้นเครื่องตัวนี้เองอะครับมีสมรรถนะในการอุ่นโมนไวมากภายในหนึ่งชั่วโมงอะสามารถทำได้หนึ่งร้อยหกสิบองศาซึ่งถ้าเทียบกับอุตสาหกรรมที่เป็นเครื่องระดับเดียวกันทั่วไปเนี่ยอาจจะได้ประมาณ
อืม
สองถึงสาม ชั่วโมงขึ้นไปของเราก็คือจะไวขึ้น
การอุ่นโมคืออะไรครับ
การอุ่นโมนคือการทำให้โมนมีอุณหภูมิความร้อนก่อนที่จะมีการฉีดอลูมิเนียมลงไปถ้าหากว่าโมนไม่ถูกอุ่นโมนเย็นอย่างเงี้ยครับเวลาเราฉีดไปน้ำอลูมิเนียมมันไหลเข้าไปเนี่ยมันเหมือนไปโดนความเย็นแล้วมันทำให้แข็งตัวเลยทีเนี้ยเนื้อข้างในมันก็จะไม่สม่ำเสมอแล้วผิวมันก็จะไม่สวยด้วยครับ
อืม อืม
พยายามให้อุณหภูมิมันใกล้เคียงกันก่อน
อ๋อ
ใช่
แล้วค่อยๆเย็นลงอย่างช้าๆ
เห็นไหมนักเรียน hydrodynamic สำคัญนะ อาจารย์ให้เรียนก็ต้องตั้งใจฟัง
ตะกี้หน่วยอะไรนะอะไรปาสคาวนะฮะ
เมกะปาสคาลครับ
เมกะปาสคาวใครก็ได้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะฮะคืออะไรให้ความรู้กันหน่อยขอบคุณมากครับ
แล้วตะกี้พูดถึงอำเภอแม่กำป๊อดอะไรใช่ไหมฮะ
เมกะเมกะฟอส
อืม
แม่กำป๊อดเลยเหรอ
วันนี้ว่ามาจากไทยด้วย
อันนี้คืออะไรครับ
หลังจากที่เราฉีดแล้วเนี่ยหลังจากแม่พิมพ์เปิดจะมีแขนกลตรงนั้นนะครับคอยหยิบงานขึ้นมาเพื่อเอาออกจากโมนะครับเพราะว่าอุณหภูมิค่อนข้างร้อนมากเราลดอุณหภูมิจาก
อืม ว้าว
หกร้อยหกสิบ องศาให้เหลือ สามร้อย องศาภายในระยะเวลา สิบหก วินาทีครับหลังจากที่เราเอางานออกมาแล้วครับเราจะเอาไป แช่น้ำเพื่อให้อุณหภูมิมันลดลงเป็นอุณหภูมิปกติ หลังจากน้ำนะครับชิ้นงานที่ขึ้นมาจากน้ำเนี่ยเราก็จะมาใส่ในเครื่องนี้ครับเป็นเครื่อง finishing นั่นคือเราจะคอยเก็บขอบพวกขอบล้นมุมหรือ gate runner ที่มาจากการฉีดอลูมิเนียมเนี่ยครับเราจะต้องทำการขัดทิ้งออกไปสุดท้ายแล้วครับหลังจากที่เราทำการ finishing เสร็จแล้วเนี่ยแขนกลก็จะหยิบลงมาในสายพานตรงนี้ครับเพื่อให้ inspector ครับตรวจสอบครั้งสุดท้ายอีกทีหนึ่ง
การเป็นชิ้นเดียวแบบนี้มันดียังไงอะ
คุณภาพของชิ้นงานทั้งชิ้นนะครับมีความหนาแน่นมีความแข็งแรงเท่ากันทุกส่วน
แล้วเครื่องด้านหลังเนี่ยแหละครับ
หลังจากที่เขาดูความเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเอามาเข้าเครื่องนี้เพื่อทำ mark marking อะครับผมเพื่อให้รู้ว่าใครเป็นคนทำงานชิ้นนี้ครับผมเอาไว้สำหรับการตอบกลับหากว่าเกิดปัญหาเขาจะมีสัญลักษณ์ไว้ครับสำหรับพนักงานเนี่ยครับผมเราจะสามารถรู้ได้เลยว่าพนักงานกะไหนใครเป็นคนทำงานตรงนี้ครับเราไม่มีใช้เลขซ้ำครับนั่นหมายความว่าหนึ่ง
อืม
part ต่อหนึ่ง number
แล้วมอเตอร์ไซค์วันหนึ่งเนี่ยครับ finishing เสร็จสมบูรณ์นะครับวันละกี่คันนะเนี่ย
โดยเฉลี่ยของรุ่น สามห้าศูนย์ อี อะครับผมอยู่ที่ประมาณวันละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คัน ก็คือทางด้านขวามือจะเป็นเครื่อง
ว้าว
thermal technology นั่นคือการอบอลูมิเนียม อบเพื่อให้มีความแข็งแรง ให้ชิ้นงานมีโครงสร้างที่ดีครับ เครื่องนี้เป็นการอบแก๊สไฮโดรเจนทั่วไปครับในการอบจะอยู่ที่ประมาณ
โอ้โห
สามถึงเจ็ด ชั่วโมง หลังจากที่เราผ่านการ die cast มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการ finishing ขั้นที่ หนึ่ง ไปแล้ว อันนี้จะไปอีกขั้นหนึ่งครับ เป็นขั้นสุดท้ายครับของการเก็บรายละเอียดของงานทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นตัวห้องเครื่องหรือ crankcase ของเรานะครับผม โดยตรงนี้เองนะครับเราจะใช้ robot ในการทำงานทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่มีคนเลย ความพิเศษก็คือเราจะมีเครื่อง
อืม
ทรี ดี สแกนนะครับเพื่อดูว่ามันเป็นงานอะไร
ยิงเลเซอร์ลงมาปุ๊บปุ๊บ
หลังจากนั้นนะครับตัวแขนกลนะครับจะเข้ามาหยิบงานไปวางที่ jig ตรงด้านนั้นครับแล้วก็คำนวณว่ามันเป็น part ชิ้นไหนอย่างที่ผมบอกถ้าเป็น crankcase ฝั่งซ้าย ก็จะเอาเข้าเฉพาะห้องเครื่องที่เป็น crankcase ฝั่งซ้าย
แล้วมันเข้าไปทำอะไรในนั้นนะครับ
เข้าไปทำ ซี เอ็น ซี ครับหรือว่าทำการ finishing การเจาะ
เจาะมั่งเจียบ้าง
ใช่ครับหลังจากนั้นนะครับก็คือจะมีการทำความสะอาดตัวห้องเครื่องเนี้ยครับพอหลังจากทำความสะอาดเสร็จเสร็จสรรพอะไรแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าเครื่องทำ marking
แต่เมื่อกี้เราก็มี marking ไปแล้วหนึ่งรอบ
ใช่ครับ อันนั้นจะเป็น mark ของ process นั้น อันนี้จะเป็น mark ของ process นี้ งานก็จะถูกจัดเก็บตามโมเดลตามรุ่นของแต่ละส่วนของแต่ละแบบครับผม ต่อไปเราพามาในส่วนของแผนกเชื่อมหรือว่า welding process ตรงนี้เองครับก็จะเป็นการเชื่อมตัวโครงรถหรือว่าตัว frame นะครับผมก่อนที่จะนำไปประกอบ โดยความพิเศษของการเชื่อมที่นี่เนี่ยสังเกตข้างบนไหมครับ
โอ้โห
เราจะใช้ robot ในการย้ายแต่ละ station station ไปเรื่อยๆ จนถึง station สุดท้ายแล้วครับก็คืองานเสร็จเรียบร้อย อย่างตัวแรกครับเขาก็จะมีการขึ้นตัวโครงรถหลักๆ ไว้ก่อน แล้วก็จะมีพวก component part ต่างๆ ที่ทางวิศวกรเขามีการออกแบบในการเชื่อมมาแล้วครับว่าจะเชื่อมเท่าไหร่เชื่อมตรงไหนบ้างเนี่ยครับตามแต่ละ station ก็จะมีพนักงานนะครับคอยใส่ตัวชิ้นงานเข้าไป หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วอะครับผมตัว jig ที่จับอะครับมันก็จะหมุนเข้าด้านใน เพื่อที่จะทำการเชื่อมแต่ละจุดให้เข้ากัน พอเราใช้ robot ข้อดีก็คือรอยเชื่อมจะเนียบมาก ซึ่งความคลาดเคลื่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณศูนย์จุดสามมิลลิเมตรมันจะไม่เหมือนกับเวลาคนทำงานนะครับรอยเชื่อมก็คือจะตรง
โอ้โห
แล้วก็เราสามารถที่จะควบคุมได้ งานออกมาจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีพนักงานที่อยู่ตรงนี้ครับคอยตรวจสอบก่อนที่จะนำมาวางไว้บนรถเข็นนั่นหมายความว่ารถเราจะได้สมดุลขณะขับขี่อะครับผู้ขับขี่หรือลูกค้าที่ใช้เนี่ยจะมีความรู้สึกเลยว่ารถไม่เอียงไม่แกว่งเพราะว่าเรามีการคำนึงถึงตั้งแต่ขั้นตอนของการเชื่อมเนี้ยครับผมว่าให้มันได้สมดุลที่ดีที่สุด
อืม
พอมาดูตรงนี้เนียบมากถือว่างานเนียบซึ่งทั้งหมดจะบอกว่ารวดเร็วมากใช้เวลาเท่าไหร่ครับก่อนจะได้มาเป็นเจ้าเนี่ยฮะ
ก็คือในการออกมาเป็น frame หนึ่งคันนะครับโดยประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับผม
เราไปไหนต่อครับ
อืม
stage ถัดไปครับก็คือเดี๋ยวจะไปดูในส่วนของการทำเกียร์
คนนี้เนี่ย เจ้าพ่อแห่งเกียร์เลย
นี่นี่เกียร์ธรรมดา เกียร์สองงี้
เหรอ แล้วเกียร์มัวเป็นไงเกียร์มัว
สวัสดีครับ
อ่าเกียร์ใหม่ๆมาเลย
อ่ะเลือกขายเกียร์เหรอ
ใช่ใช่เลือกเอาเลยใหญ่เล็กเลือกเอา
ไม่เอาอยู่บ้านก็เกียร์เยอะแล้ว
บะหมี่เกียร์
บะหมี่เกียร์
เกียร์ตัวนี้มีความสำคัญอย่างมากนะครับที่อยู่ในห้องเครื่องยนต์ของรถทุกๆคันเลยครับผมเพราะว่าเกียร์เนี่ยเป็นหัวใจเลย ถ้าหากว่าเกียร์ไม่ดีไม่แข็งแรงมันแตกขึ้นมาอายุการใช้งานของรถของคุณก็จะสั้นลง และเกิดความเสียหายของการขับขี่ได้
ซึ่งเราก็ทำเอง
ใช่ครับ โดยตอนแรกครับจะเป็นเหล็กก้อนแบบนี้ขึ้นมาครับที่เป็นรูปทรงเกียร์ก่อนเป็น stainless steel ครับค่อนข้างหนัก
อันนี้คือไม่ได้เอาไปเติมดัมเบลนะครับ <laughs> หลายคนแบบเฮ้ยเอาไปเติมดัมเบลหรือเปล่าไม่ใช่
หลังจากนั้นเราจะเอาตัวเนี้ยเข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี ก็คือทำการ machining โดยโปรแกรมนะครับผม
สกัดให้ออกมาเป็นเกียร์แบบนี้สำหรับหลาย ๆ ท่านที่ได้ยินคำว่าเกียร์แล้วนึกถึงไอ้คันโยกอะไรที่อยู่ในรถยนต์เปลี่ยนความเข้าใจใหม่ครับคำว่าเกียร์แปลว่าเฟือง
เสร็จแล้วยังไงต่อครับ
หลังจากนั้นนะครับยังไม่จบครับเดี๋ยวเราจะต้องเอาเข้าสู่กระบวนการ heat treatment นะครับก็คือทำการอบเพื่อให้ตัวเกียร์ตัวนี้ครับมีความแข็งมากยิ่งขึ้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าสู่กระบวนการเครื่องข้างหลังครับนั่นก็คือ grinding การเจียตัวเกียร์แล้วก็ตัวเฟืองให้มีความเรียบที่สุดครับผมเครื่องตัวนี้เองเนี่ยเป็นเครื่องที่เรานำเข้ามาจากเยอรมนีมีเทคโนโลยีค่อนข้างสูงมาก ส่วนใหญ่เราไม่ได้ใช้ในอุตสาหกรรมของรถจักรยานยนต์แต่เรานำมาใช้ในมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับยี่ห้อ Zontes เนี่ยเพื่อให้รถ Zontes ของเรานะครับมีอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ที่ยาวมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ได้ประสิทธิภาพของการขับขี่ด้วยเดี๋ยวผมอธิบาย process คร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับตัวแขนกลตัวนี้ครับจะจับงานจากตรงนี้ที่เป็นทางเข้าอะครับออกมาวาง แล้วก็ทำการตรวจสอบขนาด และจากนั้นก็คือเอาเข้าสู่เครื่อง grinding ก็คือเครื่องเจียความละเอียดของการเจียนะครับอยู่ที่ อาร์ เอ ประมาณ ศูนย์จุดแปด ไมครอน เมื่อเครื่องเสร็จแล้วเขาก็จะออกมาวางในแท่นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือจะได้ลักษณะเป็นเกียร์ที่มีผิวค่อนข้างเรียบมากครับจริงๆแล้วโดยทั่วไประดับของความละเอียดของเกียร์เนี่ยครับผมมันอยู่ที่ สิบ ระดับของเราครับอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ซึ่งอุตสาหกรรมในการทำเกียร์ทั่วไปจะอยู่ที่ หนึ่งถึงห้า เท่านั้นนะครับแต่ของเราได้คุณภาพที่สูงกว่า station นี้นะครับเป็น station ของการทำถังน้ำมันนะครับผมหรือว่า fuel tank โดยก่อนที่จะมาสู่ process เนี้ยครับเราจะมีการขึ้นรูปโดยการปั๊มก่อนปั๊มให้ได้รูปร่างตามนี้ครับหลังจากนั้นแล้วครับชิ้นส่วนทุกๆชิ้นส่วนที่เราจะนำมาประกอบเนี่ยเราจะเอามาเข้าสู่เครื่อง welding ก็คือจะมาเชื่อมตัวถังอีกทีหนึ่งครับผมเพื่อให้ได้เป็นรูปร่าง ตรงนี้เป็นเหล็กครับเป็น metal sheet ครับเป็น stainless steel เลย
ซึ่งอันนี้ก็ผลิตเอง
เราซื้อเลยแผ่นมาก็จริงแต่ว่าในการปั๊มในการออกแบบเราเป็นคนทำเองครับแล้วก็เดี๋ยวจะไป process ถัดไปเลยครับ
พัดลมที่นี่ใหญ่เหมือนกันนะครับ
เพื่อระบายอากาศได้ดีครับผมเลยต้องเป็นต้องใหญ่
ไอ้เครื่องนี้ที่อยู่ตรงกลางนี่มันคืออะไรครับเนี่ย
เป็นการอบให้ความร้อนนะครับผมหลังจากที่มีการ welding ตัวถังน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีสายพานคอยลำเลียงให้เครื่องผ่านความร้อนนะครับก็คือเหมือนเพิ่มความแข็งแรงของรอยเชื่อม
เหมือนมีการเป่าลมตรงนี้ด้วยมีเสียงฟู้ดังๆ
เป่าลมเพื่อไล่เศษฝุ่นออกด้วยครับภายในตัวครับหลังจากที่เราได้โครงมาแล้วเราก็จะมาประกบสองด้านเข้าหากันนะครับแล้วก็เข้าไปเชื่อมอีกรอบหนึ่งพอออกมาเป็นชิ้นแล้วตรงนี้นะครับเราก็จะประกอบพวกส่วนประกอบต่างๆให้เสร็จเรียบร้อยก่อนพอหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่วิธีการ test ของเขานั่นคือการตรวจสอบรอยรั่วเขาจะมีการตรวจสอบรอยรั่วทุกชิ้นเขาจะมีการจุ่มน้ำลงไป เพื่อดูว่ามีฟองอากาศใช่ครับผมถ้าไม่มีนั่นหมายความว่าไม่รั่วตรงนี้เป็นเครื่องทำ mark ครับเราจะระบุตัวเลขของ mark ทุกๆอันนะครับผมก็คืออย่างที่บอกครับเราต้องระบุเพื่อที่ให้สามารถสอบกลับได้ว่า งานเป็นของใครใครเป็นคนทำตรงขวามือเราครับคือ warehouse intelligence เป็น warehouse อัจฉริยะครับเพราะว่าในการเก็บคลังสินค้าตรงนี้เองอะครับเราไม่ได้เก็บแบบลอยๆ หรือเก็บโดยไม่มีข้อมูลนะแต่เราจะมีการใช้ คิว อาร์ code เข้ามาช่วยในการทำงาน แล้วก็แอปพลิเคชันบนมือถือที่ผลิตเอง แล้วก็พัฒนาเองโดยบริษัท Zontes ครับผมแค่เราสแกนนะครับผมงานก็จะถูกเก็บเข้าล็อกของมันเองเลยอัตโนมัติ มีการ record ข้อมูลแบบ real time ครับผมแล้วรวมถึงจำนวนที่มีการจัดเก็บของแต่ละอ่า material ใช่ครับทุกๆอย่างเลยครับ
ตะกี้เห็นอะไรแวบๆเหมือนมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปข้างหลัง
นี่ไง เฮ้ยอันนี้คือ
เป็นหลังจากที่รถเหมือนรถประกอบเสร็จอะไรเงี้ยครับเขาก็จะกลับขับไปเก็บ
หรือว่าแบบเป็นพนักงานที่อยากจะไปห้องน้ำแต่ว่ารู้สึกว่าห้องน้ำไกลก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ก็เป็นไปได้อีกเพราะโรงงานใหญ่จริง
ๆตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนตอนแบบแถวเส้นพระรามสามรอบดึกตอนดึกๆ
เอาจริงๆนะคุณลองดูดีๆคนไซต์งานตรงนี้เขาดูสนุกกับงานที่เขาทำนะ
แม่ลองแตรด้วย
inner เขาแรงนะแถวเนี้ย
บิดบึ้มบัมบึ้มบัม test ดูว่าแบบมีอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้ผมพาพี่ๆมาอยู่ที่ส่วนของสุดท้ายแล้วก็คือลายประกอบเราก็คือจะนำชิ้นส่วนที่เราผลิตทั้งหมดนำมาประกอบเป็นรถหนึ่งคันอันนี้จะเป็น station แรกเลยครับก็คือเขาจะเริ่มมีการนำชิ้นส่วนพวกห้องสูบฝาสูบคือต้องทำ engine ขึ้นมาก่อนนะครับผมจะมีการขึ้นลายใน jig ที่เขามีการออกแบบมาไว้เรียบร้อยแล้วครับก็จะใส่พวก component ต่างๆ ประกอบพวกเฟืองเกียร์ที่เราทำไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับตามขั้นตอนนะครับแต่ละ process ไปเรื่อยๆครับซึ่งในแต่ละ stage เขาจะมีพนักงานอยู่แล้วหนึ่งคนต่อหนึ่ง station ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขัน torque ดูความเรียบร้อยในการประกอบของแต่ละจุดนะครับผมเราจะมีพนักงานรองรับอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นการประกอบ engine ขั้นสุดท้ายครับผมเดี๋ยวเขาจะมีการทดสอบเรื่องการ leak ก็คือการรั่วของน้ำมันเครื่องว่าหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยน้ำมันรั่วหรือเปล่า ก่อนที่จะมีการประกอบ step ถัดไป ถ้าหากว่าเกิดปัญหาเนี่ยเขาจะนำออกทันทีเลย
อย่างผมไม่ทำเองมั้งครับ
มีบางชิ้นส่วนนะครับที่เราอาจจะต้องออเดอร์ซัพพลายเออร์มา
โอเค
สั่งสั่งบ้างก็ดีครับสั่งบ้างก็ดี
ดีเถอะครับ
ชิ้นส่วนหลักๆเนี่ยเราทำเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ
เครื่องยนต์เกียร์อะไรเงี้ยที่เป็นหัวใจ
แป๊บนึงนะจอ
ใช่ครับจอของรถนะครับคือตัวนี้เป็นจอ ที เอฟ ที ครับผมเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลครับสามารถแชร์หน้าจอครับจากมือถือของเราเนี่ยเข้าสู่หน้าจอของรถได้ด้วย
แสดงว่าเราสามารถดู YouTube พร้อมขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้
อย่าเลยอย่าเลยเอาดูแค่ map ก็พอ
พวกเฟิร์มแวร์ซอฟต์แวร์ในเครื่องเนี้ยทางนี้พัฒนาเองไหมครับ
เป็นการคิดค้นโดยทาง engineer ครับผมของที่นี่เองครับ
ก็คือทำเองนั่นเอง
ใช่ครับ
เอาละมาถึงขั้นหน้าแล้ว
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ต่อไปก็จะเป็นชุดสีในการประกอบ
ในแต่ละ station เนี่ยไม่ได้ใช้เวลาเร็วมากนะหนึ่ง station หลายนาที
เพราะว่าเราต้องการมั่นใจว่าในจุดประกอบแต่ละจุดเนี่ยครับเราใส่ใจอะครับว่าจะต้องประกอบให้ได้ถูกต้องแม่นยำแล้วก็ค่าการขันเนี่ยครับจะต้องถูกต้องตามที่เรากำหนดตามมาตรฐานของโรงงานนะครับตรงท้ายลายเวลารถออกมาจะตกประมาณ สอง นาทีครึ่งต่อหนึ่งคัน
ท่อก็สวยนะ
แล้วอันนี้เราได้ลองแต่งเสียงท่อบ้างยังครับ
ผมแนะนำให้ใช้ original ดีกว่าครับจะดีกว่า <laughs> เพื่ออายุการใช้งานของรถด้วยครับ
โอเค
ใส่เบาะละ
อย่างเบาะอันนี้เราก็สั่งซัพพลายเออร์ป่ะครับ
ไม่ครับเบาะเราทำเองครับเราทำร้อยเปอร์เซ็นต์เราขึ้นในแบบสุญญากาศเป็นการดูดตัวหนังนะครับให้มีความเรียบที่สุดจะไม่มีรอยย่นไม่มีอะไรแน่นอนครับค่อนข้างเก็บรายละเอียด
นี่คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้คือเรียบร้อยแล้วครับประกอบเสร็จเป็นรูปร่างแล้วได้รถจักรยานยนต์
นี่พรีเซนเตอร์ของเรานะฮะ ไฟคุณก็ <laughs> ขอโทษไฟนี่เปลี่ยนสีได้ไหมครับเนี่ย
อ๋อจริงๆแล้วไฟนี้เป็นสีของตัวไฟของมันเองครับรถจริงๆที่เราขายเราสามารถเปลี่ยนไฟได้แต่ว่าเราจะต้องมีการออเดอร์กับทาง dealer ก่อนว่าเราอยากจะได้ option ตรงนี้เสริมขึ้นมาโดยรถปกติ standard เราไม่ได้มีการเปลี่ยนไฟได้ครับแต่เราสามารถทำได้
คือผมอยากได้ไอ้ล้อหลังด้านข้างมีล้อเล็กๆออกมาคู่อย่างนี้
อ๋อสี่ล้อเหรอ
อันนั้นจะต้องทำเอง
เพิ่มเปลี่ยนอันนึง
อันนี้ติดตะกร้าด้านหน้าเพิ่มได้ไหมครับ
จริงๆเรามี windshield ตรงนี้ครับเป็นตัวบังลมอะครับคือเราเป็นแบบ automatic เราสามารถปรับได้แบบไฟฟ้าเราไม่ต้องใช้คนปรับเองเลยมันจะมีปุ่มเปลี่ยนสามารถยกขึ้นยกลงได้เองอันนี้ก็คือจะเป็นการตรวจสอบระบบไฟครั้งสุดท้ายนะครับเขาก็จะมีการเปิดปิดดูว่าไฟมันทำงานไหมแล้วก็จุดประกอบเล็กๆน้อยๆครับก่อนที่จะนำรถเข้าไปเก็บในโกดังครับ
ตอนนี้ที่ไทยอะครับซอนเทสมีศูนย์เยอะหรือยังครับ
มีประมาณหกสิบสาขาครับทั่วประเทศครอบคลุม
แล้วตอนนี้มีกี่รุ่นครับตัวมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ตอนนี้ที่เราขายที่ประเทศไทยมีสองรุ่นครับก็คือ สามห้าศูนย์ อี แล้วก็ สามห้าศูนย์ ดี นะครับผม
ก่อนอื่นต้องขอบคุณไกด์ก่อนขอบคุณ
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับยินดีมากๆเลยครับ
เราก็ต้องขอบคุณทีมซอนเทสที่นี่ด้วยขอบคุณมากครับผมว่านี่เป็นได้เป็นที่แรกมาที่เราได้มาเมือง
ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ใช่
แล้วที่เมืองจีนไม่ได้มีโรงงานแค่นี้ถ้าคุณชอบซีรีส์นี้ต้องช่วยกันนะ
พวกคุณตื่นเต้นไหมที่ได้กลับบ้านเกิดกัน
我很高兴我我很高兴เอ่อ my country my country เอาไปวันนี้ขอบคุณซอนเทสครับ
ครับ
Yeah.
โอ้โหทุกคนโรงงานใหญ่มากและที่สำคัญคือเพิ่นอ่าเฮ็ดประกอบชิ้นส่วนทุกสิ่งทุกอย่างคือเพิ่นเฮ็ดเอาเองเลยอยู่ในโรงงานเนาะทุกคนนี่แหละคือแบบเราได้เห็นแบบนี้เนาะเราก็ได้รู้ว่าเพิ่นประกอบแนวใดเพิ่นผลิตกันแนวใดเนาะมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรที่เราขี่เราใช้ปัจจุบันเราใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองทุกคนสาวอนก็ต้องขอขอบคุณเนาะทางทีมงานเสือร้องไห้แล้วก็ท่านวิทยากรที่ให้ความรู้กับทุกคนในมื้อนี้เนาะแล้วก็ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะขอขอบคุณจากใจจริงเนาะที่เฮ็ดให้เราได้รู้ได้เห็นได้มีความรู้แบบนี้อ่ะสาวอนก็ต้องขออนุญาตฝากซองของสาวอนเนาะวอนว้าวสาวโพนโฮงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวอนหน่อยเด้อสำหรับไผ่ที่ว่าใจดีมีน้ำใจก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เนาะอยาก support สาวอนอยากให้กำลังใจสาวอนก็อย่ากดข้ามโฆษณาเนาะเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย